สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารับชม แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะ ก่อนจะไปฟังงวดนี้นะคะ ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วนะคะ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่เจ็ดนะคะ วิ่งห้านะคะ แล้วก็รูดสี่นะคะ ก็เจาะไม่เข้านะคะ ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะ ไปสรุปผลงวดต่อไปกันเลยค่ะ สำหรับงวดนี้นะคะ แอดก็จะให้เด่นนะคะ อยู่ที่หนึ่งนะคะ วิ่งห้า แล้วก็รูดหกนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ หนึ่งนะคะ แอดก็จะให้หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง แล้วก็หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะ ห้านะคะ แอดก็จะให้ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าสามสามห้า แล้วก็ห้าเก้าเก้าห้านะคะ หกนะคะ แอดก็จะให้หกศูนย์ศูนย์หก หกหนึ่งหนึ่งหก หกห้าห้าหก แล้วก็หกเก้าเก้าหกนะคะ ไปดูตัวที่แอดชอบนะคะ สำหรับหนึ่งนะคะ แอดก็จะชอบหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์กับหนึ่งเก้านะคะ หนึ่งสี่กับหนึ่งเจ็ดก็เป็นตัวรองนะคะ ห้านะคะ แอดก็จะชอบ ห้าศูนย์ กับ ห้าสามนะคะ ห้าหนึ่งกับห้าเก้าก็เป็นตัวรองนะคะ หกนะคะ แอดก็จะชอบหกศูนย์ กับหกเก้านะคะ หกหนึ่งกับหกห้าก็เป็นตัวรองนะคะ ลองไว้กันไว้นะคะ ไปดูชุดเบิ้ลกันเลยนะคะ ชุดเบิ้ลนะคะ แอดก็จะให้หนึ่งหนึ่ง ห้าห้า หกหก แล้วก็สามสามนะคะ ชุดสามตัว ชุดสามตัวนะคะ แอดก็จะเจาะให้ หกหนึ่งศูนย์ แปดห้าสาม สี่เก้าหก แล้วก็หนึ่งห้าหกนะคะ ไปสรุปผลชุดตัวเด่นงวดนี้นะคะ ชุดตัวเด่นงวดนี้นะคะ ก็จะมีหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าสามสามห้า หกศูนย์ศูนย์หก หกเก้าเก้าหก แล้วก็หนึ่งหนึ่งนะคะ ก็จะสรุปผลได้ประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ งวดประจำวันที่ สิบสอง นะคะ เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ใครที่ชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ผ่านได้นะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ ท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ